สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ทีนจะพาไปเดินเล่นที่ชายหาดนะคะ ปกติทีนจะไปเดินเล่นช่วงแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปค่ะวันนี้เราไปเดินเล่นกันแล้วแวะไปกินกาแฟร้านประจำนะคะ แล้วก็เดินกลับจริงๆระยะทางประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ ไปกันเลยค่ะไปเลย ทีนก็เดินมาทาง ซอยพระตำหนักห้านะคะ ก็จะสามารถเดินทะลุ ทางเดินที่เชื่อมไปถึงจอมเทียนแล้วนะคะ ถึงหาดจอม บรรยากาศตอนเช้านะคะ ทะเลนิ่งสวยมาก เช้าเช้าอากาศดีมาก นะคะคนมาตกเบ็ด เด็กมาวิ่งเล่น ช่วงเช้าจะมีน้องกระรอกนะคะ นี่เขาก็จะออกมา สูดอากาศน่ารัก บางตัวเขาจะกลัวคนนะคะ แต่บางตัวเขาจะชิน นะคะ แล้วก็จะเดินวันนี้ทะลุไป จอมเทียนแล้วนะคะ อันนั้นคือถนน จอมเทียนนะคะ แต่เราจะเดินทางนี้ เดินต่อไป จุดมุ่งหมายคือร้านกาแฟนะคะทุกคน หิวแล้ว ระหว่างทางเดินก็ชื่นชมธรรมชาติไป ร้านกาแฟประจำแล้วทุกคน นั่งแวะพักแป๊บหนึ่งนะคะ ดื่มกาแฟก่อน มีบับเบิ้ลบีด้วย เราจะขึ้นไปนั่งข้างบนนะคะ ข้างบนนี้เลย นะคะ ข้างบนก็จะประมาณนี้เลย ตั้งเก้าอี้ก็นั่งชิลนะคะ เห็นทะเลชัดๆ วิวทะเลนะคะ เอาแล้วนะคะ ที่นินสั่งไว้ ก็จะเป็น butter croissant ครัวซองเนยสดนะคะ อเมริกาโน่ร้อน กินกาแฟดำช่วงเช้านะคะ ช่วยระบบเผาผลาญ ให้ดีขึ้น นี่ ดื่มไปชมวิวไปนะคะ นี่โสดมันก็จะดีแบบนี้ มาเองได้ไม่เป็นไร กาแฟพร้อมบรรยากาศนะคะ อเมริกาโน่ร้อนกาแฟดำนะคะ แดดเริ่มมาแล้ว เดินกลับแล้วนะคะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มใส ทางเดินกลับ ฟ้าใสมากๆ ดูฟ้าทุกคนใสแบบใสมาก อากาศดี กระรอกด้วย ตามข้างทางนะคะ จะมีน้องกระรอกที่เขาแบบชินกับคนแล้วก็มาขออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่น่ารักน่ารัก เซเว่นนะคะ ที่หาดดงตาล ซึ่งเราสามารถซื้อเครื่องดื่มอะค่ะ ไปนั่งอยู่ข้างบนได้ ซึ่งมันก็จะ เห็นวิว ทะเลนะคะ นี่ของหาดดงตาล ก็จะเห็นวิวแบบ มุมสูงอะค่ะ ต้องลองขึ้นไปดู สวย ทางทางเดินนะคะ ก็จะมีพวกรีสอร์ท แล้วก็มี ร้านกาแฟนะคะ อยู่ที่อยู่ติด หาด ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะคะ ช่วงนี้ ยิ่งถ้าเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเต็ม เนี่ยค่ะ ร้านเขาน่านั่งที่เคยมานั่งค่ะ นั่งทานอาหาร กาแฟ ชมวิวเพลินๆวัด มีร่ม เส้นทางที่คนมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ คนก็จะมาช่วงเช้าช่วงเย็น แล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหน บางคนก็มาเดินกลางวัน พวก คนที่อยากแบบ ให้ผิว แทนๆโดยที่ไม่ต้องไปนอนอาบแดดที่ทะเลนะคะ เดินเงี้ย ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ผิวแทนละ บรรยากาศดีมาก
อาหารเช้าวันนี้นะคะ ขนมปังปิ้ง ใส่อะโวคาโด แล้วก็ แซลมอนลมควันนะคะ